กำลังจะเปลี่ยนร่างใหม่
โชว์ต่อไปใช่ไหม อ๋อเลิศ
เขาเขาบอกว่าเขาบอกว่ารู้จักกันอยู่แล้วตื่นเต้น
รู้จักค่ะ
รู้จักใช่ไหม
สมัยก่อนนี่ไปไปงานด้วยกัน
น้องป๊อปชาลิตา
เสียง
ผีเสื้อสมุนออกแต่ เลิศจากทางนั้นสอง
แต่เมื่อกี้หน้าเวทีเสียงดีมาก
มากเฮียอยู่นั่งคุยกันกับเฮียอยู่คุยกันกับพ่ออยู่ว่าแบบ
น้องป๊อปชาลิตานะคะ
เสียงดีมาก
อุ้ยสู้แม่ไม่ได้หรอก
คุณอาฟังฟังด้วยหลัก
อยู่บนเวทีตัวใหญ่มากเนาะเฮีย
โอ้แต่แต่
เหมือนกันนะคะ
ติดตามคือเก่า
อยู่บนเวทีตัวใหญ่มาก
แม่
ชุดเมื่อกี้สวยมาก
ไม่ได้ถ่ายเลยน้องหมิว
กำลังกำลังมางปากว่ะ มากันกี่คนเนี่ย
พ่อหน่อยแล้วก็
ฝนนี้แล้วบอฝน ฝนไปแล้ว
ไม่มีพ่อจุดทูป คือเอาจริงปะผมผม ผมจะทึ่งกับ หมอลำมากทึ่งอยู่เรื่องนี้เรื่องนี้ที่ผมทึ่งที่สุด คือรอบรอบฝนตกแต่วงไม่ตกอย่างเงี้ยเหมือนสาวน้อยวันนั้นอะ อะไรอะ
มันเป็น มันเป็นของอัศจรรย์ไหมล่ะ
เนาะ ไม่เชื่อไม่ได้อะ
มันมองไม่เห็นแต่มันสามารถทำให้เราสัมผัสได้
จริง คือในเมืองคือตอนนี้ในเมืองอ่ะพายุเลยครับไม่ใช่ฝนตก
ในเมืองพายุหนักมากใช่ค่ะ
ใช่พายุเลยครับ ที่ที่โนนเรืองอ่ะฝนแบบเละเลยอ่ะสวัสดีครับลูก
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่ไม่มีฝนเลย
สุดยอดมาก
อืมยอมก็ที่เอามาให้เต็มเล่นเราระวัง
นางยักษ์แบบว่า คือนางยักษ์น่ะแกกำลังฮอตอยู่แต่ว่ามันก็มาสมัครเยอะอยู่แต่มัน
มันก็ตรง character
แต่ว่าพอก็เลยบอกว่าอยากได้ตอนแรกเข้าใจว่าจะ เพราะว่าเข้าฐานะรับสิ่งเนาะเข้าเข้าเป็นหมอรับมารถแฮงสินะมันพอได้มา ให้มาเป็นนางยักษ์ดีกว่าเพราะว่า
โชว์หมดแล้วเหรอเบอร์โชว์เราบอก
หมดแล้ว เดี๋ยวเอื้อยส่งมาให้
มางไปมางมาปาก
บอเดี๋ยวเอื้อยส่งมาให้มันจะมีที่ชวนอยู่ญี่ปุ่นนะมัน
ไม่ แนวเสร็จไม่อยู่แต่มันอยู่บนรถไงแต่อันนี้ก็ยืมเพื่อนซื้อมันก็เลยแบบเป๊ะเพจไปทั่ว
หมอ แมนมันเป็นยิงเลยเนี่ย
อ๋อเราไม่จะออกประเด็นอ่ะ
ไปร้อยเขียวไม่แบบนั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยหน่อยมายังไม่ได้ไม่เลย
อะไรนะ
เหี้ยหน่อยมายังไม่ได้ไม่แล้วพอโจมาได้ไหมอ่ะ
มีเขามีเขามีเอง
เมื่อนี้อยากถามป้าเมื่อนี้อยากถามพ่อดาบสอพ่อว่า
ถามมา
ผมอยากถามมาพอ เจ้าเครียดเจ้าผมให้ผู้ใดคือเห็นทางเห็นเนี่ย เจ้าเครียดให้ผมให้เงี้ยหน่อยให้สาวหน่อยแล้วเพื่อนชั่วบ่เรื่องไหนคือเห็นทางเห็นเนี่ยเด้
โอ้ยมาสร้างมาแล้วแบบ เมื่อนั้นไปไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งเฮ็ดไปเบิ้ง สาวน้อยแล้วเพิ่นโชว์ บ้านมาคักมาแน่ มาคักมาแน่แท้
อยู่บ่ได้สิวันนี้
อ่าเดี๋ยวอีพ่อยุ่งได้ได้บัด อ่า อีพ่อยุ่งได้บัดนี้เอา
ตอนนี้ ผมยกผู้ให้นัมเบอร์วันเลยให้พ่อนัมเบอร์วันแล้ว
มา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 
ยอมแล้วยอมแล้ว
อ่า
ลูกยอมแล้ววันนี้
มาไปมาไปมาไปเอา
ลูกยอมแล้ว
อ่า
ชอบหยอกพ่อ
คนคนท่องโตเป็นสิล่ะคนท่อง
ยอมแล้วยอมแล้วมาดิแม่
อ้อมน้อมท่องโต
พูดอ่ะ โอ้ยผู้ใดได้เห็นก็มาเห็นทางเงินเนี่ยแต่คอนบอยว่าแม่นจะเป็นร้อยคนหมดสิพ่อ
มันไม่ได้ยากได้แบบนี้ไหม มีแนวยกใช่ไหม
มีแนวยก
มีแนวยกนี่
เออ พ่อเขาเป็นวิศวกรเขามีวิธีการคิด
อ่า ต้องยอมต้องยอม
อันนี้ต้องยอม
มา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 
ต้องยอม ต้องยอมพ่อ
บัดนี้พ่อพ่อแล้วเดี๋ยวไปเมิดพ่อบัดนี้
อ่า
อันนี้ก็พ่อ
อ่าเดี๋ยวไปเมิดพ่อที่บัดนี้ย่ำเก็บออกงานอ่ะ
ผมย่ำเก็บ
ย่ำเก็บอ่ะ อ่าเดี๋ยวไปเมิดพ่ออีพ่อไปบัดนี้
ถามพ่อคำเดียวเลยรถกี่คันฤดูกาลนี้พ่อรถขนขนฉากเนี่ย
อ่า รถยังเหมือนเดิมอยู่
เหมือนเดิมอ๋อโอเคงั้นโอเค
ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม
เพราะพ่อมีการจัดการที่เออให้นะ
ตู้ลำโพงก็ยังใส่ได้อยู่เนี่ยพร้อมเนี่ย
อ๋อ
ยังใส่ฉาก
อ๋อไปตู้ลำโพงให้ด้วย
ยังใส่อุปกรณ์การแสดงได้อยู่อ่า
ไปนะ
อ่า
อลังการครับ
เครื่องลำโพงมันต้องใช้ยังใส่
นุ่มโจยอมนะครับนุ่มโจยอมอีพอแล้ว
อ่า
สุดยอดครับ
อันนี้มันเบ้า
สุดยอด
เบ้าอะไรจะฟังคือเราเบ้าไว้ ดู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 ท่องอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วนี่พอโจยังจีเลย
อ่า พ่อ ผมมาให้พ่อฟังเลยของเขาอ่ะไปอวกาศ
อ่า เอาเอา
ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยไปอวกาศเลย
ไม่เกี่ยวกับ จริงๆคอยดู
พ่ออาจจะไปหาดูหาเต่าบ่มันได้ยิน
ยี่สิบสี่บ่ ยี่สิบสี่อยู่ด่วน
พ่อติดพ่อติดงาน พ่อไปหาเราวันนั้นวันนั้นก็โหปลื้มมากแล้ว
ใหญ่ แมนสุดยอดสุดยอด
เนาะ ที่พ่อไป
นะครับว่าได้ไปไกลแล้วใจคือเก่าละ
มีความสุขมาก
แมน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 บ่มาบ่ได้
เออ
มื้อนี้แมนอยู่ในประเทศต้องบินมา
ใช่
ไกลบ่ได้ก็ต้องมานี่
ใช่
ครับเพราะว่า
อยู่ขนาดไหนก็ต้องมา
โอ้สุดยอด
บ่มาบ่ได้ดอกบ่มาบ่ได้ดอกเก่าบ่มาบ่ได้ดอกยับเงี้ยหน่อยนี่คือคนสำคัญเลยถ้าไปเห็นมาบ่ได้นะโอ้
แมนแมนแมน
มีปัญหานาทีนะว่าโจเนี่ย
มื่อนี้ดีใจเห็นพี่น้องมาล่ำหลายๆคณะมาตุ้มโฮมกันนี่คือความอบอุ่นเนาะพ่อเนาะความอบอุ่นลูกเต้า
บอล
โอ้
วัดโจ
ส่งกำลังใจพ่อครับเอาพ่อมา
กำลังใจ
อันนี้พี่พอดโอ้พระเอกหน่อยสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์ ครับ
มีแต่คนมีคุณภาพ
มือเอื้อนมือเฮือไปเด่นไสละพ่อ
อ่า
เอื้อนกันเอื้อนเนี่ยไปค้นของแล้วว่าวันนี้ ที่ไปเรียนอยู่ เยี่ยงกับอยู่สารคาม
ป้าด
บ้าน ลำเลียงนี่แหละ
รอบแม่
อ๋อ
อุปกรณ์ต่างๆแม่ป้าดใส่รถหกล้อ
รถที่นี่มันสิบสิบคันนี้ ต้องคอยเรียนคัน
อ่า
แล้วบ่ฮู้ว่าสิมาแต่ว่า
มื่อนี้ดีใจแล้วครับมาส่งกำลังใจลูกๆเต่าๆทั้งสาวหน่อยเพื่อนแม่ทั้งสาวหน่อย
อ่า
ครับอืม
แล้วเพื่อนชมอาญะ
ครับ
อาญะ
ครับ
อาญะขึ้นจะสาวหน่อยบ่เดี๋ยวนี้
อายะพ่อเมื่อกี้มาแล้วคนแน่นเลย
โอ้บ่ต้องพูดถึงครับพ่อตอนนี้คนบ่มีหม่องอยู่มีหม่องหม่อง
อืม
เพราะว่ามันมันมีน้ำไงแต่ว่ามันอยู่ริมขอบ
น้ำหม่องเอียงแน่แต่ว่าคนมันกระจายไปหมดแต่ว่า
อ่า
เต็มเลยฮะบนถนนแน่นเลย
คนแน่น ขนาดยังซื้อบัตรอีกบักหลายครับ
ขาดแล้วนุ่มโจผู้เดียวไหมเนี่ย
อ่า
ขาดแล้วนุ่มโจผู้เดียวไหมเอ้า
โอ้ดีใจประทับใจดีใจเตรียมไม่ไปพร้อมดิ
ก็ได้ยินข่าวก็ได้ยินข่าวกันบ่นี้ตีแหละบ่นี้ตีถ่ายนุ่มวัดโจอยู่เนี่ย
ประทับใจ เห็นหน้า
แม่ก็มา
เห็นหน้าผมอย่างนั้นลุกปั๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า
วันนุ่มโจมา
บ้านวัดโจมาเนาะ
อ่า
บัดนี้ผู้จัดการมากกว่าน้อยหามัน
กาจะได้กับมาเยี่ยมเป็นกำลังใจให้พ่อแล้วก็
อืม
เอฟ ซี สาวน้อยครับฝากเบิ่งแย่งน้ำเด้อ
อืม
ครับ เอฟ ซี ปฐมก็ฝากเบิ่งแย่งสาวน้อยเป็นแพงกับสาวน้อยลำเพิ่นโชว์น้ำเฮียหน่อยมีอะไรฝากไหมปิดท้าย
ขาด
ปิดท้ายก็
ผมบอกหลายแล้วผมสิเบื่อ
<laughs> ก็ แฟนหมอลำนะครับอย่าลืมนะครับปฐมพรุ่งนี้ที่ไหนนะพ่อ
สารคาม
พรุ่งนี้สารคามนะฮะ
มือเลื่อนมือเลื่อน
บ้านบ้านคำเรียงบ้านคำเรียง
อ่ามาลืนที่
มือเลื่อนบอกว่าหรือมือเลื่อน
อื่นนี่เมื่ออื่นเลยครับที่สารคามนะครับ
โอ้
ท่านบ่วันนี้
แดนหมอลำ
ทางลำโพงทางทั้งกะสีทั้งใต้ทั้งหัวเลย
ไปดูไปไปดูวันก็เหมือนกับไปเปิดวงอีกวันนึงไงฮะเพราะว่าเพิ่งเปิดวันนี้เองพรุ่งนี้ก็ไปดูได้เลย
ก็ถือว่าไปเปิดจังหวัดนั่นไปเปิดจังหวัดนี้ก็แล้วกัน
ใช่เป็นที่แรกนะฮะไปดูกัน
ครับ
ขอบคุณทางวัดโจขอบคุณทางเฮียหน่อยนะครับขอบคุณทางสาวน้อยนำเพลินโช
ครับ ยอมพ่อให้อันดับหนึ่งครับพ่อ
ขอบคุณสาวน้อยแห้ง
ยกให้อันดับหนึ่งเหมือนเดิม
สาธุสาธุสาธุเอา
ปฐมหมายเลขหนึ่ง number one ครับ
สมชื่อ
สมมันเป็นสายยาอยู่สิดอก
ผมไม่ได้ปากหวานเลยครับจริงๆไปยืนอยู่หน้า
อ่า เออ ไปไปดูเองเลย
ไปยืนอยู่หน้าเวทีไปยืน
อ่า
ป้า พ่อ พ่อสอเจ้าเครียดให้ผู้ใดผมถามเนี่ย
อ่า
พ่อสอเจ้าเครียดให้ผู้ใด
อืม
เจ้าเครียดผมให้คณะไหน
ก็ย้อนไปเบิ่งวัดโจก็ยังไม่มอดย้อนไปเบิ่งวัดโจละ
เจ้าคือหักคักเฮ็ด นั่น โอเคครับ
นี้เลย ครับไป
สุดยอดมาก
ครับอันนี้ของใครของอาร์มนะ
เสียนนท์กำลังมาเสียนนท์กำลังเข้ามา
อ้าวเหรอ
อ๋อ
อ่ะ
หนูยังคงว่าตั้งเวทีโดนบ่พอ ฉากออกลาย
แต่ว่า
สามสามมือ
ถามมือ
สามมือ
แม่ครับ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวยามไปออกงานสิไปตั้งบ่ไปตั้งเช้าๆพุ่นติ
ตั้งแต่พศไว้
อันนี้มันพับไปเนี่ยมันไม่ยาก
อ๋อ
พับไป
แต่ว่ามันในเรื่องครับมันเขาไปเจ็บ
พับ พับเก็บพับเก็บ
อันนั้นอันตรงนี้ไม่ต้องตั้ง
นี่คือตั้งตั้งแต่ข้างในล่ะ
ใช่ตั้งแค่ตรงนี้
อ๋อ
พ่อเขาพ่อเขาเรียนวิศวกรเนี่ย
ชุด ชุด
อ๋อ ไอ้พวกไฮดรอลิกอะไรเงี้ยพ่อคิดเองนะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทข้างใน
วางใช่พ่อทำเองพ่อจัดการ
จริงเหรอคะ ไฮดรอลิก
ใช่พวกไฮดรอลิกไอ้พวกอะไรที่เป็นแบบแปลกๆอ่ะพ่อจะคิดเอง ใช่ บวกเอ็มร้อยเอ็มร้อยมากเอ็มร้อยมากเอ็มร้อยแม่สวัสดีครับ
ทางเอ็นแน่
เอ็มร้อยเอาเอ็มร้อย
มาเลยครับ
บวกคอมบวกแม่ไม่มาถ่ายรูปด้วย
แม่สวัสดีค่ะ
ยุ่ง ไม่ตกแล้วแม่
เออ ชาติ
พ่อจุดธูปไปเลย
เพราะเรา ผู้เพชรเนี่ยจมมาขนาด
เออ
เวลาจมงามถึงที่มันงาม
เออจัดให้เลย
เพราะว่าผู้เพชรเนี่ยจมมาขนาด
เออ
เพราะว่ามันหลายมันหลายมันหลายแต่ว่าเวลา
เป็นยังไงมื้อนี้
ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกนะ เพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วตอนที่เราวิ่งมาข้างหลัง
แต่พ่อจุดธูปแป๊บเดียว
ป๊าดของแท้เลย
ฝนหายของแท้
พอจุดธูปตั้งตึ้งเลยอ่ะ
เยี่ยมมาก อย่าตกเด็ดขาด
รอบนอกฝนตกหมดเลยเฮีย แต่ว่าตรงนี้ไม่ตก
ไม่เหลือเนาะ
แต่ตรงนี้ไม่ตก
เนี่ย เป็นเรื่องหนึ่งที่หมิวนะเหมือนวันนั้นที่เราเล่นบ้านแพงเนาะเหมือนกันเลยคือแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
เราไม่เข้าใจว่าหมอลำเขามีวิธีการยังไงของเขาอ่ะอันเนี้ยผมก็ยังตั้งแต่สี่ปีแล้วเนี่ย
คายอ้อ เมื่อกี้ เมื่อกี้พ่อวิ่งไปเอาดอกไม้ใช่ไหมนี่ก็ห่วงเหมือนกันว่าแบบจะทันหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่า
อ่า
อ่าใช่
ลมมาแล้วฝนมาแล้วฝนลงเม็ดแบบใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ พอมาถึงปุ๊บพ่อจุดธูปไปเลย
คุณพ่อจุดธูปหายเลย
เออ
อยู่ตลาดต้นตาลไปนั่งกินข้าวยังได้หลบฝนนะครับ
ใช
เมื่อกี้ก่อนจะมาเนี่ย
่
ก่อนจะมาเนี่ยประมาณทุ่มครึ่งกับสองทุ่มอาจจะมาตกอย่างในตลาดต้นตาลนะครับ
งงมาก โอนตังก่อน
อ๋อ
จะเริ่มโอนตัง
โอ้
หากินผิดที่แล้ว
เลยมาถ่ายไกลนะ
เอาสรุปเป็นแอดมินใครนี่ งงมากแอดมิน
อุ้ยแก่ข้างเนี่ย